จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยานะครับเตรียมตรวจสอบสิทธิ์นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบการรับเงินเยียวยาจากประกันสังคมนะครับสำหรับผู้ประกันตนในระบบมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และก็มาตรา สี่สิบ นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ สามจังหวัดที่มีการเพิ่มเข้ามาในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับจากการประกาศของราชกิจจานุเบกษานะครับเพิ่มจังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทราแล้วก็อยุธยานะครับสามจังหวัดเข้ามารวมกับจังหวัดที่ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสิบจังหวัดแรกนะครับก็รวมเป็นสิบสามจังหวัดนะครับสำหรับจังหวัดที่เพิ่มเติมเข้ามาสามจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะถูกปรับให้อ่าอยู่ในโซนสีของอ่าโซนสีแดงเข้มนะครับซึ่งเป็นเขตควบคุมสูงสุดนะครับแล้วก็เข้มงวดนะครับซึ่งจะมีทั้งมาตรการล็อกดาวน์มาตรการเคอร์ฟิวนะครับซึ่งมาตรการต่างๆเหล่านี้นี่นะครับก็จะมีการประกาศบังคับใช้ในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาประกันสังคมของทั้งสามจังหวัดนะครับทั้งอยุธยาชลบุรี ฉะเชิงเทราที่มีการประกาศใหม่เนี่ยนะครับก็จะเป็นมาตรการเยียวยาเดียวกันหรือเหมือนกันกับ การเยียวยาของสิบจังหวัดที่ผ่านมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในระหว่างการเสนอนะครับกับทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับซึ่งรอที่จะประกาศใช้นะครับแต่แน่นอนครับก็สองสามวันนี้ก็คงจะมีประกาศลงมานะครับว่าให้มีการ ชดเชยนะครับหรือเยียวยาสำหรับพวกเรานะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสามจังหวัดที่มีการ ปรับพื้นที่ให้มี สีแดงนะครับสีแดงเข้มนะครับซึ่งเป็นโซนใหม่นะครับหรือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับซึ่งเราก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับในระบบของประกันสังคมนะครับหรือทางเว็บไซต์ของประกันสังคมเองเนี่ยนะครับว่าตรวจสอบแล้วจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็คงจะได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับซึ่งก็ ในช่วงนี้ก็รอนะครับ หนึ่งถึงสอง วันก็จะมีการประกาศออกมานะครับ สำหรับทั้งสามจังหวัดที่มีการประกาศเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับนะฮะก็จะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับหรือโซนสีนะครับควบคุมสูงสุดนะครับซึ่งจะรวมกับจังหวัดเดิมที่มีการประกาศไปก่อนหน้านี้ทั้งสิบจังหวัดแล้วนะครับได้แก่กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการฉะเชิงเทราสมุทรสาครนะครับพระนครศรีอยุธยาชลบุรีนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลานะครับรวมเป็นสิบสามจังหวัดนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับหรือพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุดนะครับเนื่องจากตัวเลขของการติดเชื้อรายวันเนี่ยนะครับสูงนะครับจึงมีประกาศเพิ่มนะครับซึ่งมาตรการเยียวยาก็ได้รับนะครับเหมือนเช่นสิบจังหวัดที่ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งเราก็ควรที่จะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันนะครับที่ระบบประกันสังคมนะครับก็ไม่อยากให้พลาดสิทธิ์ตรงนี้นะครับก็เข้าไปตรวจสอบกันนะครับโอเคครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกท่านได้ทราบนะครับนะก็เตรียมนะครับเตรียมที่จะรอประกาศนะครับรับเงินเยียวยานะครับก็ในช่วงนี้ก็ทาง ภาครัฐเนี่ยนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับให้อยู่บ้านใช่ไหมครับเพราะมาตรการล็อกดาวน์นะครับ เรื่องของตลาดนัดนะครับ เรื่องของการค้าขายนะก็มีการปิดไปเนี่ยก็เปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่บ้านแล้วก็งดการเดินทางออกนอกพื้นที่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ